ข่าวประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภารกิจผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำรุงทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านคำสะอาด ตำบลท่าคล้อ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายแพทย์พิเชษฐ์จงเจริญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ นำทีมอาสาสมัครพอสว พร้อมด้วย สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมออกปฏิบัติงาน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย มีผู้มารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาทันตกรรม ให้บริการแพทย์แผนไทย ให้คำแนะนำการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก มอบยาชุดพระราชทาน แก่ประชาชนที่มาเข้ารับบริการ และร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง รวมจำนวน สี่ ราย รวมถึงมีการให้บริการและแจกสิ่งของจากหน่วยงานสนับสนุน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ จัดมหกรรมคิกออฟ คนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ดีได้ด้วยกลไก อสม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดมหกรรม โดยเป้าหมายหลัก คือ อสม ในจังหวัดศรีสะเกษ จำนวน ยี่สิบสอง อำเภอ จำนวน สองพัน คน เข้าร่วมมหกรรม เพื่อรับนโยบายดังกล่าว ภารกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์ธนงวีระแสงพงษ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้ นายแพทย์เสกสรรจวงจันทร์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกิจกรรม ขับเคลื่อนการปฏิบัติตามประกาศ กระทรวงมหาดไทย เรื่องการขยายเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสงาม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และกิจกรรมตักบาตรสองแผ่นดิน ไทยกัมพูชา ประจำปี สองพันห้าร ร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องสงำ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ และผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา เป็นประธานในพิธี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ โดยกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้ดำเนินการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการรักษาผู้ป่วยโรคเฉพาะ นวดกระตุ้นการกลืน วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้ เภสัชกรไพฑูรย์แก้วพมร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดการอบรม เพื่อเปิดทักษะการรักษาผู้ป่วย และส่งเสริมการจัดรูปแบบบริการ รักษาผู้ป่วยโรคเฉพาะ โดยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วย บุคลากรการแพทย์แผนไทยทุกสังกัด ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากบุคลากรซึ่งเป็นผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย จากโรงพยาบาลกันทรรักษ์ โรงพยาบาลขุนหาญ และโรงพยาบาลขุขันธ์ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดการประกวดคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบดีเด่น ด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกระดับจังหวัด ตามโครงการขับเคลื่อนการบูรณาการ องค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก และสมุนไพร จังหวัดศรีสะเกษ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์ เพื่อบูรณาการ และพัฒนานวัตกรรมทางวิชาการ เพื่อสร้างระบบบริการการแพทย์แผนไทยให้มีคุณภาพ เป็นต้นแบบการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และเพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมการคัดเลือกในระดับเขตสุขภาพที่ สิบ โดยการจัดการประกวดมีทั้งหมด สาม ประเภท และได้ผลการประกวดดังนี้ และวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้ เภสัชกรไพฑูรย์แก้วพมร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดการประชุม เพื่อขับเคลื่อน ส่งเสริมพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในจังหวัดศรีสะเกษ ให้มีคุณภาพ มาตรฐาน และมีความหลากหลาย เกิดการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ประกอบการสถานประกอบการ เพื่อสุขภาพ ร้านอาหาร ที่ได้รับการยกระดับเป็นเวลเนส และบุคลากรผู้ได้รับผิดชอบงานจำนวน ห้าสิบ คน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษมอบหมายให้นายแพทย์พิเชษฐ์จงเจริญ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประกวดคัดเลือกบุคลากรสาธารณสุขดีเด่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อคัดเลือกบุคลากรสาธารณสุขดีเด่น ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษที่มีผลงานดีเด่นเป็นเชิงประจักษ์ รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติคุณ แก่บุคลากรสาธารณสุข ที่ซึ่งได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เสียสละและอุทิศตน สร้างคุณประโยชน์แก่ทางราชการ และเพื่อพิจารณาคัดเลือกตัวแทน บุคลากรสาธารณสุข ส่งเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดศรีสะเกษต่อไป